ตัวนี้ป่ะแม่
โอ้ยหมอใหญ่ๆดำๆตั้งอยู่หั่นน่ะปิว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นคนดัง ดังไฟนะคะ เราจะดังไฟนึ่งข้าวโพดไปขายนะคะ เย็นนี้เราก็จะจุดด้วยขี้ยาง ต้องเห็นแบบนี้เพื่อที่จะแบบว่าจังบ่ฮ้อน
อืมเดี๋ยวจังได ลูกบึมบึมเด้อจ้า
นี่ทุกคนข้าวโพดแม่จะไปขายตอนแรงบ่
ขายตอนไหนก็สิขายนี่ล่ะ
เอาเขาดังไฟมาให้แล้ว
เออแม่ก็สิต้มนี่เอาหม้อมานี่หม้อดำๆถุงละซาวบาท
เออเดี๋ยวเขาจะไปขายเองถุงละจักบาท เอ
เอานี่เลยล่ะลุง
อ <laughs> เขาโพดแวงเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าตอนนี้ให้เราอาบน้ำเลย ว่าสิไปอาบน้ำมาซะพี่น้องร้านตื่น ไปอยู่กับแม่ไปไปปะ ไปอยู่กับอีแม่ไปเบิ่งอีแม่ได้หยังมาไปเบิ่งลุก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  ยางเรียน อืมอีหยังละบัดนี้
ลูกก่อนลูก ตื่นไว้แท้
สิใส่เอาใส่เอาคุณนะ เขาเจ้าสิว่าเอ้ยอีนี่เจ้าเอาข้าวโพดหยังมาขายแวงอยู่ว่าซั่น ค่าแรงจักบาทนี่ไปขายให้นี่แม่
บาปปั่นกันก็พ่อยังหมดตัว หัว
นับลงถุงนะแม่ซาบาทอย่างคือสิหลายแท้
อืมก็ซ้ำนั่นล่ะ
ถุงละห้าสิบบาทแล้วนี่ปานนี้นะ ข้าวโพดจ้ายี่สิบบาทจ้า
ไอ้พวกลูก
ข้าวโพดจ้าพ่อยายสาบาท หมอดำอีหยังล่ะแม่มันก็สิมีแต่หมอดำเบิดตัวอยู่นี่อีแม่บอกว่ามาเอาหมอดำอยู่ไสวะตัวนี้บ่แม่
โอ้ยหมอใหญ่ๆดำๆตั้งอยู่หั่นน่ะปิว
หมอหนึ่งเขานะบ่
บ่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 แดงนะ
โอ้ย
มันกำลัง
คันแขวเว้ยนะอีเบาอีปิว
เอ้า
ไปไป
หมอดำอันนี้มันก็บ่แม่นสีดำติ ถือด่าเสยกูหาเนี่ย <laughs> จำรู้หรอวันนี้จำก็ยังได้เน็ตได้ไหม มันคือเสียแท้เพราะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราจะไปอาบน้ำนะคะ ทุกคนไปอาบน้ำก่อนแล้วก็จะไปขายข้าวโพดนะคะจะอาบน้ำก่อนนะคะ นี่ทุกคนบิวก็ขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะ จะไปอาบน้ำแล้วเพราะว่ายังไม่อาบน้ำตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองเนาะบิวก็จะไปอาบน้ำกับผ้าขนหนูผ้าขนหนูเน่าๆของบิวนะคะ เราจะไปอาบน้ำแล้วเราก็จะไปขายข้าวโพดกันเด้อบ๊ายบายก่อนที่จะไปอาบน้ำเดี๋ยวไปส่องเมืองไฟก่อนว่ามันลุกบ่ที่ปิวดังกี่แทมทาระเรมแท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 มบูทุกคนไฟแบบลุกเด้อสิบอกให้บิวนะเป็นคนที่แบบดังไฟเป็นนะจ๊ะ หลังจากที่ปิวอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนปิวก็จะมาเช็คไฟอยู่ตลอดเวนะคะ เพราะว่าเผื่อไฟอ่อน อันนี้คืออาบน้ำเสร็จแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้า เราจะดูว่ามันเป็นยังไง นี่ Oh my god ยังไม่สุกเลย ไฟกำลังเอินน้ำกำลังเดือด เรารอเวลาไปขายเลยนะคะ ตบปากด้วยวันนี้ ตบปากด้วยวันนี้เรียบ
ไม่เห็นมึงนะไม่เห็นเอา เออเออเออมันมันหยอดมันจะมาแทงตาอันนี้ ไม่เห็น
ซักซักเข้าไปเลย เฮ็ดใส่ซักเข้าไป
ตาสิบอดน้ำ ตาบ้า
ถึงเวลาที่เราจะไปขายข้าวโพดแล้วนะคะทุกคน โอ้ยหนัก โอ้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 ยล่มล่มตายตาย คุณนายจะไปขายของ
อาจจะไปน้ำมึงเพิ่นนั่นแหล้ว
คืนคืน
บาย
บายไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ยอย่าบีบ
ให้เพชรบอกว่าอัน บอกบอกให้แม่ว่า
จะไปขายของแล้วนะคะนี่นะคะทุกคนเรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายของนะ
บอก
อาจจะไม่ได้ยินแน่อาจจะแบบมีเสียงลมมันมีตากล้องอะทุกคนก็ต้องใส่ไมค์เซลฟี่เอาขับรถขับรถบึ้นบึ้นนะคะ
วันนี้ลมแรงมากฝนจะตกค่ะทุกคน
แล้วเราจะไปหาที่จอดรถแล้วก็เดินขายกันนะคะ ไปกันเลย ยัง โอ้ยเจ้ายานยัง ซื้อข้าวโพดบ่ ถุงละยี่สิบบาทจ้า
มาให้ยาถึง นั่นว่าซื้อของบ้านบอกมาให้ซื้อตลาดเมื่อเช้า อ้าวอ้าวใครวะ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 
มึงไหนนะ
ไปหากันไม่ในสาวบาตู้
โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ขายข้าวโพดมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาลาทุกคนไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมอะไรวะ
กดติดตาม
เดี๋ยวมาแมนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด
ติดตาม อ๋อ
subscribe
subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายลากันไปกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย